สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เนื่องจากมีแนวต้านสำคัญที่ 1,725 นะคะ ก็เราก็มาลองดูกันว่าถ้าสามารถผ่านไปได้ก็น่าจะเป็นในทิศทางที่ดีค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ราคาทองคำมาอยู่ที่ 1,724 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,708 ถึง 1,725 นะคะ หลังจากที่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ มาแตะที่ 1,725 ในเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ราคาก็มีการปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญที่ 1,725 ไปได้ค่ะ และประกอบกับนะคะ มีข่าวที่ S&P ค่ะ มีการปรับลดเครดิตธนาคารในยุโรปและสหรัฐในหลาย ๆ ธนาคารนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนหลาย ๆ คนนะคะ มีความวิตกกังวลค่ะว่าวิกฤตหนี้ยูโรโซนจะแผ่ขยายมากขึ้นนะคะ ก็กดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อไปค่ะ โดยในเย็นวันนี้นะคะ จะมีตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งค่อนข้างเยอะนะคะ ประกาศออกมาอันได้แก่ตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศนะคะ ตัวเลขการปรับทบทวนของประสิทธิภาพการผลิต และต้นทุนแรงงานต่อหน่วย ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ยอดทำสัญญาขายบ้านนะคะ ที่รอปิดการขาย และข้อมูลสต็อกน้ำมันประจำสัปดาห์ค่ะ โดยถ้าเราดูจากกราฟทางเทคนิคในราย 240 นาทีนะคะ จะเห็นว่าราคาขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญที่ 1,724 ค่ะ หลังจากที่ไม่สามารถผ่านไปได้ก็ราคาก็ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ มาอยู่ถึง 1,700 ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ จะเห็นว่าเส้น Stochastic ชี้ลงอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ MACD มีการปรับตัวลดลงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะในรายวันนะคะ แม้ราคาจะมีการปรับตัวลดลงมาหลังจากที่ไม่ผ่านแนวต้านค่ะ แต่ MACD นะคะในรายวันก็มีค่าเป็นลบที่ลดลงค่ะ เส้น Stochastic ก็ยังชี้ขึ้นนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าราคาน่าจะปรับตัวสูงขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะสามารถผ่านแนวต้านที่สำคัญไปได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะหลุดแนวรับสำคัญที่ 1,700 ไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าหลุดแนวรับดังกล่าวนี้ก็อาจจะทำให้ปรับตัวลดลงไปต่อได้ค่ะ โดยเราก็แนะนำนะคะให้ทยอยสะสมค่ะ เมื่อราคาอ่อนตัวประมาณบริเวณ 1,700 นะคะ แล้วก็ 1,680 ค่ะ ก็เป้าหมายทำกำไรที่แนวต้าน 1,725 ถึง 1,740 ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ